สุขสันต์วันตรุษจีนครับผม
风走了，就留下一天热的雨露。你走了，就留下我手也的红。逼着自己找东水，能不能猜出一个有你的美梦？我好像一束极光，守在遥远的世界尽头，看过了你的眼眸，才知道孤独很难忍受。可知道吗？我曾盼望记录的是我有多顽强，他会看见吗？曾经只有我能看的模样。永远像人间，已经难过的牵连，你反正不会再担心我隐隐作痛的心脏。
好想回到你对着身亡，怎么会大树追一追也无法，可能是我牵挂，不爱我的非要装，那么一点爱情非要装，是不是那相信我都不需留，就会让你相信最爱我的习惯。
Baby，我们的感情要像铁路机，让我动我的伤口有几处落地。你带给我一种疯狂，这边余生还能呼吸，那天的天气难得放弃。你说的话是把我更加危机，其实你不是不爱了吧？只是有什么事没处理，什么你闭口不语，是不是我正好说中你的心？就是让还剩下一半，就偏偏我也可以。
可笑吗？那个出现是我不能规避的伤，怎么能接受这荒唐？可能是我牵挂，不爱我的非要装，那么一点爱情非要装，是不是能相信我都不需留，就会让你相信最爱我的习惯。
Baby，我们的感情要像铁路机，让我动我的伤口有几处落地。
你带给我一种疯狂，这边余生还能呼吸，
那天的天气难得放弃。你说的话是把我更加危机，其实你不是不爱了吧？只是有什么事没处理，什么你闭口不语，是不是我正好说中你的心？就是还是这一把，哪怕偏偏我也可以。
我爱你 baby。เอ้าก็เดี๋ยวไม่เข้ากับตรุษจีน ต้องมีแบบเออ
แปลว่าอะไร
ไม่ต้องแปลหรอกให้เขาแปลกันเอง ครับผม โอ้ร้อนเลยขยับแบงหน้านิดนึงไหมเรารู้สึกไกลไกลเกินไป
อ่ะครับครับผม
ไม่แต่ว่าเพลงแรกทุกคนอาจจะร้องไม่ได้ แต่ผม
แต่ผมเห็นนะเมื่อกี้มีคนร้องนะ
จริงเหรอ
มี เลิศเลย
แต่ว่าคือไม่เป็นไรเรามีอีกเพลงให้ทุกคนร้องแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วง
อ่า
ใครอยู่ข้างหน้านะ
<laughs>
เอาไม่เอาเหรอเอาอย่างนี้เหรอ ครับผมก็อีกหนึ่งเพลงนะครับเรามีอีกหนึ่งเพลงมาฝากทุกคนก็ใครร้องได้เดี๋ยวช่วยกันร้องนะครับถ้าใครแบบขมุกขมิบเยอะหน่อยเดี๋ยวเอายื่นไมค์ไปให้ครับผมไม่ต้องห่วง
ตรวจกันบ้านเดี๋ยวตรวจกันบ้าน
ต่อกันบ้างต่อกันบ้างครับผม ฮะ let's go The Mall ช่วยกันได้ไหมฮะ
นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า นี่เราแค่ฝันไปใช่ไหม มันเกิดอะไร ในใจ ทุกครั้งที่ได้ใกล้กัน
First one
เพลอยิ้มไปคนเดียว
ยิ้มไปคนเดียว
เพลอคิดไปมากมาย อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป หัวใจไม่เป็นของฉัน
พร้อมกันได้ไหม
ไม่รู้ว่ามนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนใคร ไม่เป็นตัวเอง แค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า ใช่รักหรือเปล่า
นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า ไปตรวจการบ้านฝั่งซ้ายให้แล้ว เพลอยิ้มไปคนเดียว เพลอคิดไปมากมาย
คิดไปว่าไง
No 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 อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป หัวใจไม่เป็นของฉันว่าไงจ๊ะ
รู้เวทมนต์ใด เสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคย
ไม่เป็นตัวเอง แค่ได้อยู่ใกล้เธอ เปิดมานี่เร็ว นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า เอาชั้นสามอยากร้องเหรอ ไม่ถึงนะสิ สุดท้ายช่วยกันดังๆได้ไหม ไม่รู้ มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า No
ใช่รักหรือเปล่า No no no
Yeah.
เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
และนี่คือเติ้ลและ First One ค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น่ารักสดใสมาก อิ่มเอมหัวใจสุด
โอ้ย
ๆ นะคะ
ครับผม
เนาะอ่ะสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนคลับนิดนึงค่ะ มีอะไรจะมอบให้เขาไหมคะ
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกลับไปนะครับกับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหากันครับผมไม่ว่าจะเป็น พี่ๆด้อมทุกด้อมเลยครับก็ขอบคุณมากๆครับผมก็แล้วก็ขอบคุณติดฝนทุกคนนะที่ น่ารักมากขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆครับผมก็ ฝากอะไรไหม
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆที่มาหากันตลอดเลยนะครับผมก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับรักทุกคนนะ我爱你นะ谢谢
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ และนี่คือเติ้ลและ First One ค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ับ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ับ ขอบัคุณ
บ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ 谢谢你谢谢你
เชียร์ครับ
โอ้ย อ่ะบอกไม้บอกมือ bye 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 มีคนเขียนป้ายด้วยที่รักครับ ไหนๆชูป้ายหน่อยซิมีใครเอาป้ายเลยที่รักครับ Pro Max ขอ